สวัสดีครับพบกับช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้เรามาดู คุณยายดาวันนี้ เออ คุณยายดาปีกวิเวกกินฟักทองคนเดียว โอ้โห ใครเนี่ยใครเนี่ยเนี่ย โอ้ยมาหาคุณยายแล้ว ต้นหนาวสุดหล่อ ต้นหนาวสุดหล่อโดดน้ำลงมาหาคุณยายเลย โอ้โห อะไรวันนี้คุณปู่เลี้ยงฟักทอง เต็มที่เลยวันนี้ ทั้งยายทั้งหลานวันนี้ กินยังไงให้ได้บรรยากาศเนี่ย เรากินบรรยากาศริมน้ำเลยวันนี้ บรรยากาศริมน้ำเลย บรรยากาศ ร้อนๆเราต้องอยู่ใกล้น้ำเนี่ย ใช่ไหมคุณยาย โอ้โห พี่หนาวกินไม่ทันยายละ กินไม่ทันเหยียบมาเลย นะ กินไม่ทันแล้วก็เหยียบทิ้งเลยเนาะ อืม อืม อย่าบอกแล้วว่ากินไม่ทันแล้วเหยียบทิ้ง อืม กินให้อร่อยนะครับ กินให้อร่อยเลย หนาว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  นะกินไม่ทันจะเหยียบทิ้งเลย อ่ามัมเลยมัมเลยยายหลานเนี่ย ห่างกันไม่ได้หรอกคนนี้ ห่างกันร้อยเมตรเนี่ยลองหากันเลยเนี่ย โดยเฉพาะนักเลงเขาอีดอยเนี่ยลองปุ๊บคุณยายก็หูตั้งละ หูกลางจะวิ่งละวิ่งหาหลาน ห่างกันไม่ได้ครับคู่นี้ ติดยายกับแม่อีก นะเปลี่ยนมากินนมยายดีกว่ามั้ง นะพี่หนาว กินนมยายจะอร่อยกว่านะ นมยายนะถ้าจะหวานนะเนี่ย นมจากเต้าเรามียาย ใช่ไหมคุณยาย เอาให้อิ่มเลยคุณยาย ครับ เดี๋ยวหรอ เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวตัวเนาะ เดี๋ยวยังไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมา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  คุณปู่จะเลี้ยงไอ้ฟักทองวันนี้ เออนี่ คุณปู่เลี้ยงฟักทองวันนี้อ่ะ ค่อยๆกินด้วยค่อยๆกินด้วย ค่อยๆกินอ้าว อ่าค่อยๆกิน ค่อยๆกินพี่จูทำไมไม่กินครับ จะมาหาทำไมเนี่ย ฮะ โอ้ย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  อะไรอยู่ในปากนะ นะนะ นะอย่ามาล้วงหาอะไร เทให้กินแล้วนน เทให้กินแล้วเอ้าพระ โอ้โอ้ อ้าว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  อ้าว บุฟเฟ่แล้วบุฟเฟ่แล้ววันนี้ อร่อยไหมฟักทองอ๋อฟักทองพ่อจ๋า พ่อจ๋าสั่งมาตั้งสี่ตันเลยนะเนี่ยฮะ ฟักทองงวดนี้นี่สวยมากเลย อืม ฟักทองสวยมากเลยงวดนี้ สุดยอดเลยฟักทองเนี่ย
ไอ้ดูไปกินน้ำมู
เออถุงไปถุงไปให้เด็กหน่อย เอาถุงไปให้เด็กเลยไปเอาห้องเด็กหมดแล้วทีนี้ <laughs> กินลูกกิน พี่จูอ่ะพี่จูไปถอยไป ถอยไปถอยไป
มาขอมาขอนี่
เออ
มือมึงยังหูล้วนมือนี่กว่ามั้ง
ถอยหน่อยถอยหน่อย เอาให้อิ่มลูกให้อิ่ม กินให้อิ่มนอนให้หลับอย่าคิดคิดมากเฮ้ยพูดพูดไปเฮ้ยเท้าเท้า
ดูดูดูเฮ้ยเฮ้ย ดูดู
เร็วเร็ว เร็ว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  <laughs> จูเขาจะไปหาเพื่อนๆ <laughs> จูจะไปหาเพื่อนๆ พี่ๆอะไรคนนั้น ไปหารุ่นเดียวกัน พี่หนาวนี่กินเก่งเว้ย
อยู่หลักแม่ยังกินเลยอยู่หลักแม่ จ๋า ไปถือได้หรอเด้อ กินไปถือ
<laughs> โอเค หมดหรือยังหมดแล้วเนาะ เออ เอารัดไปแล้วล่ะรัดไปเอาเลยเอาเลยขี้ต้มอยู่นี่แหละ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณยาย โอ้ย ใครตดใครตด โอ้ย น่าเกลียดจังเลย <laughs> เออ อ้าวโอเค พี่ปุ้ยเหรอเนี่ยโอเค โอเคบรรยากาศ สุขสันต์วันอาทิตย์ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์นะครับสวัสดีครับ